น้องปายได้เลยค่ะ
ฮัลโหล1 2 3 4ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทีมแอดมินทุกๆคน แล้วก็สวัสดีพี่ๆทาง หน้าเวทีวันนี้ด้วยครับผม ไม่มีหน้าจอวันนี้ไม่มี live stream ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนก่อนที่กอดบัตรกอดเสื้อกอด วันนี้ไปสังเกตเห็นเสื้อพี่คนหนึ่งเป็นรูมดเจาะแหละ แล้วโอ้โห ทำไมเสื้อโดนมดเจาะแล้วมันรอมาหลายปีแล้ว นี่ การรอก็เหมือนการพิสูจน์ว่าเรายังอยู่ตรงนี้ไหมถ้าวันนี้ใจเราไม่อยู่ตรงนี้แล้ว คืนบัตรไปนานแล้ว ไม่อยู่ตรงนี้แน่ ก็ขอบคุณทุกคนที่ ศรัทธาในตัวพวกเราเสมอ ไม่ว่าวันนี้เราจะเจอเรื่อง มากมายแค่ไหนทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้กันเองวันนี้เราอาจจะไม่ได้กำลังใจจากข้างนอกแต่เราได้กำลังใจจากเราเองทำให้เรา มีแรงที่จะสู้ต่อไป เช่นเดียวกับทุกๆเรื่องที่เจอไม่ว่าดราม่ามันจะเข้ามาสักร้อยพันเรื่องแต่วันนี้เราก็ยังรักกันอยู่ ไม่เคยเสียใจเลยว่าข้างนอกไม่รักเราแต่เสียใจมากเท่าหนึ่งเราไม่รักกันเอง ขอบคุณที่ ศรัทธาพวกเราชาวสิงห์มิวสิกเสมอให้โอกาสเราตั้งแต่ก้าวแรกตั้งแต่ ยังไม่เป็นนุ๊กปายเลยยังไม่เป็นนุ๊กปายตั้งแต่ยังเป็นนุ๊กธนดลเป็นปายที่ทำงานแค่หน้าคอมไม่มีโอกาสได้ขึ้นมาทำอะไรวันนี้ปายได้ฟังเพลงที่ปายร้องโอ้โหแทบอยู่อย่างเงี้ยโอ้โหปายร้องอะไรเนี่ย แต่พี่ๆทุกคนก็ โอ้โหด้วยใจรักด้วยใจรัก และศรัทธาที่อยู่ตรงนี้เสมอขอบคุณที่รักกันในวันที่น่ารักหรือไม่น่ารักแต่ทุกคนก็ยังรักเราเสมอขอบคุณครับ
และนี่คือความในใจจากน้องปายค่ะ ต่อไปเชิญน้อง